ว่าตอนนี้คุณครูจะสอนโปรแกรม Scratch ที่เราค้างค้างไว้ในครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราเอาหน้าครูใส่เข้าไปในตัวนักประดาน้ำใช่ไหม ใช่เปล่า จำได้ปะไม่รู้
ใช่ค่ะ
จำได้ปะไม่รู้ อ่ะ ลองดูนะคะ
จำได้
จำได้นะคะ อ่ะ โปรแกรม Scratch เจ อาร์ ปึ้ง เวลามามันก็จะเป็นหน้านี้นะคะ เขาเรียกว่าหน้า home หน้า home แต่ทีนี้คุณครูทำไว้หลายเวอร์ชันแล้วนะ คุณครูทำไว้หลายเวอร์ชันแล้ว เราก็จะใช้เวอร์ชันนี้ค่ะ เวอร์ชันนี้ เราลองมาดูก่อนนะ วันนี้ก็คือเรื่องก็คือจะไปว่ายน้ำน่ะ คุณครูจะไปว่ายน้ำกับปลาปลาวาฬนะ อ่ะ เริ่มต้นตั้งแต่แรกเลย มีคนกำลังสับหมูอยู่นะคะ ตอนนี้ อ่า ได้ยินนะคะ ดูโปรแกรมนะ
ได้ยิน
ก็จะเป็นแบบนี้ว่าเขาชวนปลาโลมาไปเที่ยว ไปว่ายน้ำ แล้วก็ไปว่ายน้ำกัน ประมาณนี้ อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
คุณครูครับ ลบยังไงอะครับ ผมจำไม่ได้
เออเดี๋ยวดูก่อนนะ
ลบตัวละครนะฮะ
อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบนี้ก็คือไปว่ายน้ำเล่นกับปลาโลมา ปลาวาฬ ปลาวาฬนะคะ ตอนแรกเลยก็ต้องทักทายก่อน ครูเจอปลา ปลาวาฬก็สวัสดี ปลาวาฬก็สวัสดีตอบ ครูก็ชวนว่าไปว่ายน้ำกันไหม ปลาวาฬบอกไปสิ ไปสิ แล้วก็ว่ายน้ำไปด้วยกัน ว่ายน้ำเล่นอยู่ตรงนี้แหละนะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ เวลาที่เราจะทำเรื่องนะ เวลาที่เราจะทำเป็นเรื่องการ์ตูนหรือมีการโต้ตอบอะไรก็แล้วแต่นะ บทสนทนาอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ เขียนเรื่องหรือ storyboard ก่อน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง storyboard B O A R D นะ storyboard หรือเขาเรียกว่า กระดาน กระดานสเก็ตเรื่องอะ สเก็ตเรื่องสเก็ตไม่ใช่แปลว่าลื่นนะ แปลว่าเราจะวาดรูปนะคะ อ่ะ เราก็ต้องสร้างเรื่องราวก่อน ขั้นตอนที่หนึ่ง ครูก็ต้องนึกภาพในหัวนะ คือคุณครูนึกภาพในหัวก่อนว่า คุณครูจะสร้างเรื่องอะไร ครูก็รู้แล้วว่า อ๋อ step ที่หนึ่ง หรือตอนที่หนึ่ง ฉากที่หนึ่งเนี่ยคือ นักประดาน้ำ
อันนี้ว่าอ่านว่านักนะ
ว่ายน้ำ มาเจอปลาวาฬ อ่า อันนี้เหมือนกันนักเรียน storyboard เนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนฉากละคร เวลาละครหนึ่งเรื่อง ที่นักเรียนดูว่าพระเอกนางเอกเขาคุยอะไรกัน เขาก็ต้องมาเขียนแบบนี้ก่อน เขาเรียกว่า storyboard เนาะ storyboard จะเป็น เป็นตัวหนังสือก็ได้ หรือจะเป็นภาพวาดก็ได้นะคะ เป็นภาพวาดก็ได้นะ อันที่สอง แล้วยังไงต่อ พอมาเจอปลาวาฬเสร็จแล้วนักประดาน้ำ เมื่อกี้ดูจากภาพแล้วเป็นไงนักประดาน้ำทำไม ถามใช่ไหม
ว่าไปว่ายน้ำกันไหม
ถามปลาวาฬว่าอะไร ถามปลาวาฬว่าอะไร
ไปว่ายน้ำกันไหม
อ่า ครูใส่เครื่องหมายคำพูด แล้วก็
ไปว่าย
ไปไหน ไปว่าย
ว่ายน้ำ
กันไหม อ่า ใส่เครื่องหมายคำถามหน่อย เพราะใส่เครื่องหมายคำถามหมายถึง ต้องการคำอะไรคะ ต้องการคำตอบ
คำตอบ ตอบ
โอเค อ่ะ สาม ปลาวาฬตอบว่า ตอบว่าอะไรอ่ะ
ไปสิ ไปสิ
ไป
อ่า
ไป
จับใจความได้
ไป ไปสิ
ดีมาก
ค่ะ
ไปกันสิ ไปสิ
ไป สิ ไปสิ ไม่ได้ไล่นักประดาน้ำใช่ไหม ไม่ได้ไล่เนาะ
ไม่ครับ
ไม่ได้ไล่ อ่า ทีนี้เวลาเขียนมาแบบนี้ใช่ป่ะ สมมติว่าเราเป็นผู้กำกับนักเรียน
ครับ
สมมตินักเรียนเป็นดาราเด็ก เป็นดาราเด็ก รู้จักดาราเด็กไหม อืม เวลาเป็นดาราเนี่ย
รู้จัก
เขาก็จะให้อ่านแบบเนี้ย เขาก็จะให้อ่านแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะบอกว่า อ่ะ เดี๋ยวให้น้ำฟ้า อ่ะ สมมติ เดี๋ยวให้น้ำฟ้าเป็นนักประดาน้ำนะ อะไรเงี้ย น้ำฟ้าก็ต้องหยิบบทนักประดาน้ำมาดูนะ หยิบบทนักประดาน้ำมาดู แล้วเราก็จะดูว่ามีนักประดาน้ำที่เป็นบทพูดเนี่ยกี่กี่อัน สมมตินะ สมมติ สมมติเป็นดาราเด็ก สมมติวันนี้มีเขามาชวนเล่นหนัง เราก็ขีดว่า อ๋อ นักประดาน้ำมีอันที่หนึ่ง นักประดาน้ำมีอันที่สอง แล้วเราก็จะจำบทได้ เนาะ อย่างนี้
อ่าฮะ
storyboard แบบเรื่องราว แต่ว่าถ้า storyboard แบบวาดภาพ storyboard แบบวาดภาพ เขาก็จะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วเขาก็จะมีสามช็อต เพราะว่ามีสาม สามตอนใช่ไหม แล้วส่วนใหญ่คนที่เขาวาดรูปก็จะเป็นคนที่เขาวาดภาพเก่งๆอ่ะ เขาก็จะมาวาดรูป แต่ครูวาดไม่เป็นหรอกนะ ถ้าครูวาดอาจจะเป็นรูปปลาทูอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวละครเขารู้เรื่อง คือ storyboard ก็คือเวลาวาดภาพแล้วเนี่ย ดูปุ๊บต้องรู้ปั๊บว่าไม่ต้องมีข้อความก็เข้าใจได้ อ่ะ อย่างเช่น อันที่หนึ่งนักประดาน้ำว่ายน้ำมาเจอปลาวาฬใช่ป่ะ อ่ะ แล้วดูการวาดรูปของครู skill ในการวาดรูปของครู ปึ๊บ นี่นักประดาน้ำ เป็นไงนักประดาน้ำ เหมือนจิ้งจก
เต่า
เออ เหมือนจิ้งจกว่ะเฮ้ย ไม่ได้เลย <laughs> วาดปุ๊บครูกลัวปั๊บเลย ครูเห็นจิ้งจกปุ๊บครูตกใจเลยอะ
นี่มันเหมือนจิ้ง
มาเจอปลาวาฬนะ
จริงเชียน
เออ มาเจอปลาวาฬ เออ ดีมาก อันนี้คุณครูพยายามให้นักเรียนดูแล้วนะ
โอ้ปลาทูปลาทู
เออ เหมือนจิ้งจกเจอปลา
มาเจอปลาวะ
ปลาวาฬเหมือนปลานิล
ดูระหว่างจิ้งจกกับปลาทู
เออ ใช่ นักเรียนต้องวาดได้ดีกว่าครูแน่นอน
ค่ะ
อ่า อันที่สอง นักประดาน้ำเขาก็ถาม มาเจอกันโดยบังเอิญตกใจนิดนึง นะ มาเจอ ก็พอมาเจอปุ๊บ ใช่ไหม ก็อาจจะเลื่อนมาหน่อยนึง นี่ครูก็พยายามวาดนะ ก็เหมือนปลาทูอยู่ดีนักเรียนเอ้ย นี่ปลาวาฬเหรอเนี่ย อ่ะ นักประดาน้ำก็บอกว่าครูอย่าวาดดีกว่านะ
ช่วย
นักประดาน้ำจากยุคทินเชียน
เออว่ะ <laughs> นักประดาน้ำก็ถามว่า ไปว่ายน้ำกันไหมเล่า อ่า ปลาก็ตกใจ ฮะ อ่า
พูดภาษาฉันได้ไง
เออ ปลาก็ตกใจ ปลาก็บอกว่า ไปสิ
ไปสิ
ไปสิไปสิ
อืม ปลาตัวใหญ่ขึ้น หนูใส่จะกินนักประดาน้ำไปละ
บรา
อ่า
แล้วใหญ่ขึ้นเรื่อย
จบ อับราดุนปาทู
นี่ปะ ไปสิ ไปสิไปสิ
ไปสิไปสิ
เออ จะให้ครูอัชรามาวาดรูปก็ได้เมื่อกี้นะ แต่ว่าเหมือน
เร็ว สวัสดี
เออ
สวัสดี
เออลืมสวัสดีนะ
ครูอัชราครูพุ่งเหรอครับ
ครูอัชราเหรอครูอัชราคือครูคุณนุก อ่า สวัสดีกันก่อนอ่าอันนี้คือ storyboard ประมาณนี้นะคะ เผื่อใครโตขึ้นอยากเป็นผู้กำกับหนัง
สตอรี่
อยากทำในวงอ่าอยากทำโฆษณาอยากอยู่ในกองละคร เขาก็เวลาละครหนึ่งเรื่องเขาก็จะเขียนก่อนว่าเรื่องประมาณนี้นะ อ่า
เนี่ยมาก
เรื่องประมาณนี้นะแล้วคนวาดรูปเก่งๆก็จะมาวาดแบบนี้เพื่อให้นักเออดาราเขารู้ว่านี่จะต้องเดินมาทางนี้พูดอะไรแบบนี้นะ
ภาวะน้ำจาก
อืม อ่ะ ทีนี้พอเข้าใจแล้ว เราก็มาดูค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย
คุณครูครับทำไมรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองเมื่อกี้ทำไมรูปที่หนึ่งหัวเล็กทำไมรูปที่สองหัวใหญ่อะ
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
นักประดาน้ำ
เชียนเขาเรียกว่ายุคทินิเชียน
สวัสดีจ้า เพราะว่าสงสัยจะปลาจะกินคนไปแล้วนะก็เลยจะตัวใหญ่
เออไปไหนก็ไปไป
อ้าวทำไมมาไล่ครูแบบนี้ล่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวคุยกับพี่หนู
อ๋อนึกว่ามาไล่ครูครูจะได้ไปละ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นเรามาถึงโปรแกรมนะคะเราก็มาถึงก็อยากจะทำเลยเนาะ เริ่มต้นก็กดบวก มันก็จะเป็นกระดาษเปล่าๆอ่ะถ้าเป็นกระดาษเปล่าๆอย่างนี้นะ
อะไรก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้อง
ถ้าเวลาเปิดเทอมนะคุณครูก็จะเริ่มต้นแบบนี้คุณครูก็จะสร้างเรื่องมาให้แล้วก็ให้นักเรียนน่ะลงมือทำ อ่ะทีนี้มาช่วยคุณครูทำหน่อยว่าเริ่มแรกคุณครูจะต้องทำยังไงก่อนก็คือหนึ่ง
ทำการลบไปตัวแมว
ต้อง ใช่ลบตัวแมว เวลาลบตัวแมวมาฝั่งซ้ายที่เป็นสีส้ม
ออกไปตัว กดเลือก
กดค้าง
กดค้างไว้เกิดเกิดอะไรขึ้น รูปกากบาท
มีปุ่มกากบาท
ใช่
ลบได้แล้วครับ
แล้วก็จิ้ม
คุณครูก็กดปุ่มกากบาทปุ๊บแมวหาย
ให้แจ้งความ
อ่ะจะเพิ่มฉากจะเพิ่มฉากทำไงเพิ่มฉากใต้น้ำ
ก็ไปตรงกดตรงฉากแล้วเลือก
อืม
ที่มาหาคำว่าไปเลือกตรงที่น้ำแล้วมันก็มีคำ
อ่ะกดตรงฉากค่ะ เลือกน้ำนะคะ
ใต้น้
เลือกน้ำนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็เลือกตัวละคร
ำนักเอา
ไปยังไงเลือกตัวละคร
ตาม ที่
นักประดาน้ำ
จากปานาน้ำ
กดบวกตรงไหนอ่ะบวกตรงไหนอ่ะ
บวก
กดตรง
บวกซ้ายหรือบวกขวา
ตรง บวกซ้ายครับ
บวกซ้าย
บวก
ไม่ค่ะ
กดบวกซ้าย
กดบวก
นะ แล้วก็เลือก
เข้าใจ
ตาน้ำ
ไหนอะนักประดาน้ำ อ้าวลูกบอลมาไง
โอ้ลูกบอลกลางน้ำสุดยอดก็จริงๆ
อะไรไปอยู่ในทะเล
โดนมือโดนมือ
ยอดครับลูกบอล
อ่า
นักประดาน้ำเตะลูกบอลออกมาตอนที่เขาเดินเข้าไป
เออ ก็เลือกนักประดาน้ำที่เป็นหน้าคนก่อน ตึ้งครูก็จะใส่หน้าตัวเอง
ถ่ายรูป
วิธีการใส่กดไปที่หน้าขาวๆใช่ปะ
อ่าใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่กดที่หน้าขาวๆไม่ได้
กดกดไปที่
กดตรงที่ที่มันเป็นรูปผู้กัน
กดที่ไหน อ่า ผู้กัน แล้วก็จิ้มไปที่หน้าขาวๆเหรอ
กด เปล่าครับต้องกดไป
ไม่ใช่ กด
กดอะไร
ที่กล้อง
กล้องก่อน
กดอะไร กดไปที่กล้องก่อน
กดที่กล้อง จิ้มไปที่หน้า
แล้วก็กดไปที่หน้า แล้วก็ใส่หน้า หน้าครูอีกแล้ว
นะดังมาก
ครูก็ต้องเอียงหน้าตาม แล้วกดถ่าย แชะ โอเค โอ้โห
สวย
โย
อยากเปลี่ยนตีนกบเป็นสีชมพู
ไม่อยากจะ
หน้าหนึ่งเดียวเนี่ยนั่ง
ทำไงดี
เจอ
เอ้ย เอ้ย ครูเป็นผู้หญิงหวานๆ
ด
ครูก็จะเปลี่ยน ทุกอย่างเป็นสีชมพู อืม
โอ้โห
แล้วครูจะได้ยินไหม
ำโอ้โห
ได้ยินสิ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นเพิ่มตัวละครอีกหนึ่งตัวเป็น
ปลาวาน ปลาวาน
ปลาวาฬหา
เรา
ปาวาน
ปลาวาน นี่ไงเขาปูเลยแล้ว
เจอแล้วปึ๊บ
ปาวาน
โอ้โห
จากนั้น
ปลาวาฬเปลี่ยนสีได้ไหม เปลี่ยนสีปลาวาฬดีกว่า เป็นสีชมพู
ปลาวานสีชมพู
ครูจะเปลี่ยนปลาวาฬเป็นสีชมพู
โอ้โห
โอ้โห เอ้า มีนะปลาวาฬสีชมพูอ่ะ
ไม่เคยเจอ
คุณครูชอบสีชมพูเหมือนแม่หนูเลย
อืม เปล่า ไม่ได้ชอบสีชมพู แต่ว่าอยากให้หวานหวานหน่อย
ปลาวาน
อ๋ออยากได้หวานหวาน
ปลาวานเป็น
แนวหวาน
อ่ะโอเค คุณครูจะเริ่มใส่ บทพูดแล้วนะ
ครับ
เริ่มต้น จะให้ใส่บทพูดใคร ก็ต้องจิ้มไปที่ปุ่มของคนนั้น ก็คือครูจิ้มไปข้างบน
บน
อ่า เริ่มต้นก็จะคือ
แล้ว
ต้องเริ่มต้นจากธง
ต้อง
กด
เขียวทุกครั้ง ปึ้ง
อืมผมมี
เขียว แล้วก็
เวลาจะพูดอ่ะ เวลาจะพูดอ่ะ พูดอ่ะ
กดไปตรงรูปคนจากนั้นก็กดตรงคำว่าสวัสดี
นี่ใช่ ตรงนี้นะ ลากมานะ สวัสดี อ่ะ ทีนี้คุณครูอยากรู้ว่า อ่ะ แล้วมันเป็นยังไง ครูก็จะกด preview มาที่สีเขียว ตึ้งครูพูดแล้วนะเนี่ย
สวัสดี
อ่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
กดไปที่ปลาวาฬเหรอ
หลังจากนั้นกดไปที่ปาวานถูกต้อง เพราะปาวานจะต้องตอบครูใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ตาค่ะ
แต่ว่ามาดูตรงนี้ค่ะมาดูตรงนี้ค่ะ
ต้องกดธงเขียว
เอาธงเขียวลงมาก่อนนะ
ตรงเขียว
แล้วก็กด
กดไปที่ลูกบอล
สวัสดีเลยใช่ไหม
แล้วก็
สวัสดี
อ่ะ มาดูตรงนี้พร้อมกันนะ มาดูตรงนี้พร้อมกัน ตรงนี้มีข้อสังเกตให้ เพราะว่าถ้าคุณครูใส่สวัสดีแบบนี้ปุ๊บ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
พร้อมกัน
มันจะเขาพูดสวัสดีสองคน
พร้อมกัน
เขาพูดสวัสดีพร้อมกัน เป็นไปไม่ได้ที่เวลาคนเราคุยกันจะแบบ
สวัสดี
พูดพร้อมกันใช่ไหม
ต้องครูสวัสดีก่อน
ครูสวัสดีก่อน เพราะฉะนั้นปลาโลมาไอปลาวาฬ ปลาวาฬก็จะต้องรอครูพูด เราก็จะต้องหน่วงเวลาหน่อย ก็คือใส่เวลาให้เขาหน่อย ครูก็จะเอาเวลามาใส่
สิบวิเหรอ
รอไป รอไปสักสิบ สิบวิ ลองดูก่อนนะ อ่ะ กดพรีวิว ไป ครูสวัสดีแล้ว ถ้าเราใส่สิบ แสดงว่าปลาวาฬหลับอยู่ ไม่ตอบสักที เพราะว่าอะไร ครูใส่เลขมันเป็นยังไง
สิบ
นานเกิน ครูใส่เลขนานเกิน อ่ะ ครูจะลองใส่ดู สัก
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
สองไหม หนึ่งเหรออ่ะ
กับ
ลองหนึ่งนะ ลองหนึ่งนะ สวัสดี อ่ะ
หนึ่งนาที
นานกว่าเดิมอีก หนึ่งนาทีเหรอ
เงียบเลย
เงียบกึ๊บ
เงียบเลย ปาวานน่าจะหลับแล้วล่ะนะ ปาวานต้องหลับแน่นอน
สิบ คุณอะไร
อาจารย์ไม่ตอบ
อ่ะ ทีนี้คุณครูนักเรียนพอจะรู้แล้ว คุณครูอยากจะให้ดูที่รุ่นพี่ทำในโปรแกรมที่แล้วนะ
หนูว่า
ในโปรแกรมที่แล้ว อ่า ดูอันนี้ ดูอันนี้ดีกว่า อันนี้ที่รุ่นพี่ทำ ที่รุ่นพี่เขาเรียนจบไป นะ มาดูของนักประดาน้ำนะคะ เห็น step ของนักประดาน้ำไหม เรามาดู step การวางโปรแกรมกันเลยนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา อ่ะ นักประดาน้ำเนี่ย เขาจะมีการวางบล็อกคำสั่งแบบนี้คือหนึ่งธงเขียวเห็นไหมธงเขียว เสร็จแล้ว เขาก็จะพูดคำว่าสวัสดีปุ๊บ สวัสดี อ่า นะ เขาจะพูดแบบนี้ พอมาปาวานปุ๊บ แล้วปาวานล่ะ ปาวานก็เหมือนกัน แต่ปาวานรอเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบน่าจะเป็นตัวเลขที่ยิ่ง ยิ่งเร็ว ยิ่ง ยิ่งเยอะ ยิ่งเร็วนะ ครูว่าแบบนั้นนะ แล้วเขาก็ตอบสวัสดีถูกไหม อ่า ลองมาดูกันนะ เป็นยังไง สวัสดี สวัสดี เห็นไหม เขาตอบแล้วนะ อ่า เขาใช้ยี่สิบนะ ทีนี้มาดูนักประดาน้ำต่อ เมื่อเมื่อปลาวาฬอ่ะ
หนูก็สน
เมื่อปลาวาฬอ่ะ รอยี่สิบวิใช่ป่ะ แล้วถึงจะพูดสวัสดี เวลานักประดาน้ำจะโต้ตอบกับนักประดาน้ำก็ต้องเอายี่สิบไว้ในใจก่อน ยี่สิบของปลาวาฬไว้ในใจ แล้วก็บวกตัวเลขของเขาเพิ่มไปนิดหน่อย ไม่ให้ซ้ำกัน เพื่อให้เวลามันเหลื่อมกัน เข้าใจป่ะ เขาก็เอา อ่ะ รอไปรอสามสิบ แล้วถึงจะพูดคำว่า ไปว่ายน้ำกันไหม แบบนี้ นะ อ่ะ ทีนี้มาดู มาดู มาดู สวัสดี สวัสดี ไปว่ายน้ำกันไหม อ่ะ ทีนี้ต้องเป็นคำพูดของใครคะ ปลา
เอา
ปลาวาฬ
ปลาวาฬครับ
ปลาวาฬกับนักประดาน้ำเมื่อกี้เนี่ย ตัวเลขสุดท้ายคือสามสิบถูกไหม
ครับ
สามสิบของนักประดาน้ำเอาสามสิบไว้ในใจ ตัวเลขสุดท้ายเอาไว้ในใจ เพราะฉะนั้น ปลาวาฬก็ต้องรอสี่สิบ
ครับ
เราเพิ่มทีละสิบ โอเคป่ะ แล้วปลาวาฬก็จะตอบว่าไปสิ ไปสิ แบบนี้เนาะ
ครับ
อ่ะ โอเค มาลองดูใหม่ สวัสดี สวัสดี ไปว่ายน้ำกันไหม ไปสิ ไปสิ อ่ะ เห็นป่ะ เวลาเหลื่อมกันพอดี ให้ช้ากว่ากันอย่างละสิบนะ ทีนี้ชวนกันเสร็จแล้ว เป็นคำพูดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะว่ายน้ำแล้วทีนี้ ไปว่ายน้ำกันไหม เขาก็แบบนี้ ไปว่ายน้ำก็คือวิ่งกลับไปซ้ายห้ากลับมาขวาห้ากลับไปซ้ายห้ากลับไปขวาห้า มันก็จะจบแค่นี้ แล้วทำไมต้องมีสีส้มๆอีกอะ สีส้มๆวนกลับอะ สีส้มๆวนกลับก็หมายถึงว่าทำซ้ำแบบเนี้ยห้าครั้ง คือว่ายไปว่ายกลับอย่างเงี้ยห้าครั้งอืม
What is there? How are you?
อ่ะแยกมาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ลองดูนะ ทีนี้ดูดูนักประดาน้ำว่านักประดาน้ำเป็นยังไง สวัสดี สวัสดี ไปว่ายน้ำกันไหม
อ๋อสวัสดี
ไปสิไปสิ อ่าแล้วก็ว่ายน้ำไปว่ายน้ำว่ายอยู่คนเดียวนะตอนนี้ เพราะอะไร
อืม
เพราะอะไร
เพราะเราลืมให้กับปลาวาฬ
เพราะเรายังไม่ได้ใช่ เรายังไม่ได้ใส่คำสั่งให้กับปลาวาฬเลย กลับมาที่ปลาวาฬปึ้ง เราก็เหมือนเดิมค่ะ ว่ายซ้ายว่ายขวาว่ายซ้ายทำไมถึงให้ปลาวาฬเป็นสิบล่ะ เพราะว่าปลาวาฬตัวใหญ่นะ ไปกลับอาจจะลำบาก เราลองมาดูอ่ะ เดี๋ยวนักเรียนสามารถที่จะลองทำได้ เพราะเดี๋ยวคุณครูจะเอาวิดีโออันนี้นะ
ดี ไปว่ายน้ำ ไหม
จะเอาวิดีโออันนี้
ไปสิไปสิว
ทำเป็น YouTube ให้
ี วี เอากดนะ
อืม
วี วีเอากดนะวี วี เอากดนะ
อ่า โอเค ประมาณนี้ เขาไม่หยุดวิ่งหรอก เขาไม่หยุดว่ายหรอกนะ เขาจะว่ายไปเรื่อยๆ เพราะว่า เพราะอะไร เพราะเราใส่สัญลักษณ์ว่ายไม่หยุดเนี่ย
ขอบคุณ
คืออันเนี้ย สีแดงอันเนี้ย
ครูครับผมไม่ได้ยินเสียงครูอะครับ
จริงเหรอ ได้ยินปะ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
ครูตกใจนะว่าครูพูดไปนานแล้วนะ อ่า โอเค เดี๋ยว YouTube วันนี้ครูจะทิ้งไว้ให้ แล้วเดี๋ยวนักเรียนไปลองทำดู ครั้งหน้าคุณครูจะสอนวิธีการเปลี่ยนฉาก ว่าว่ายไปตรงนี้แล้ว ทะลุฉากออกไปกลายเป็นอีกฉากหนึ่งทำยังไง นะสำหรับวันนี้ถ้าใครได้โหลดโปรแกรมนี้ไว้นะคะ ใครได้โหลดโปรแกรม Scratch เจ อาร์ อันนี้ไว้นะ ก็ ไปลองทำดู แต่ถ้าใครไม่โหลดไม่ทำก็ไม่เป็นไร ถ้าจำได้ก็ จำไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมีคำถาม คำถามคะแนนเก็บ ในโปรแกรมนี้เนี่ย ห้าข้อ ซึ่งไม่ได้ยากเลย ไม่ได้ยาก แต่จะไม่ให้วันนี้ ให้ลองไปเล่นดูก่อน ครูจะถามว่า เออปุ่มที่เดินไปทางซ้ายไปทางขวาเนี่ย
จะทำ
มันสีอะไร เออ ก่อนที่จะเริ่มต้นโปรแกรมจะต้องวางธงเขียว ธงเขียวอยู่ในปุ่มสีอะไร ธงเขียวใช้ทำอะไร
สีเหลืองไง
เออ ใช่ แบบนั้น แบบนั้น ประมาณนั้น นะ ไปลองเล่นดูไม่ยากนะคะ ไม่ยาก เดี๋ยวคุณครูก็จะอัดวิดีโอไว้ให้ แล้วก็ไปลองย้อนดูได้ เดี๋ยวส่งไปให้อีกครึ่งชั่วโมง ให้ตัดต่อวิดีโอเสร็จก่อน วิดีโอที่สอนเนี่ยเสร็จก่อน นะคะทุกคน อ่ะ โอเค ถ้ามีเวลาเหลือตอนนี้อยากไปลองทำได้เลยนะคะ แล้วคุณครูก็จะจบการสอนเพียงแค่นี้นะทุกคน เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ